หวัดดี อยากรู้จักเธออะขอแอดหน่อย
อยากรู้จักเธอมากกว่านี้ได้ป่าว
ได้ครับ
คิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
ให้บอยดูคนเดียวนะ อยากเห็นของบอยบ้างอะ
ถ้าไม่อยากให้รูปหลุด โอนหมื่นห้ามาที่ลิงก์นี้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแอมเดวิล ดอท สแกม